มือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มหัดทำขนมครกมักจะเจอปัญหาขนมครกไหม้ก่อนสุกใช่ไหมครับที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไฟครับไฟที่เราใช้ครับแรงเกินไปครับเมื่อแรงเกินไปขนมครกมันก็เลยไหม้ก่อนสุกครับนะไฟที่ต้องใช้ก็คือไฟอ่อนๆครับถ้าหัวไม้ขีดครับเพื่อนๆเคยเห็นหัวไม้ขีดไหมครับไฟอ่อนๆประมาณครับไปที่ปลายเอ่อปลายหัวไม้ขีดอะแดงๆน่ะนะต้องไฟอ่อนๆประมาณนั้นครับนะถ้าหัวไม้ขีดครับอ่อนๆนะครับนะโดยเฉพาะมือใหม่ครับไฟที่ต้องใช้ครับคือไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งใช้ไฟแรงครับใช้ไฟอ่อนแน่นอนครับมันต้องใช้เวลาครับก็ปล่อยให้ใช้เวลาไปครับนะเพราะว่าเรายังไม่คล่องยังไม่เก่งยังไม่ชินอย่าเพิ่งใช้ไฟแรงมากกว่านั้นถ้าแรงมากกว่านั้นขนมครกมันจะไหม้นะครับนะและอีกปัญหานึงครับก็คือไฟขนมครกครับมันจะมีสองวงนะครับนะมันจะมีวงนอกกับวงในครับถ้ามือใหม่เนี่ยไปใช้สองวงเลยเนี่ยไฟมันแรงไปครับถึงแม้ว่าจะใช้อ่อนทั้งคู่ครับไม่ว่าจะข้างนอกข้างในอ่อนถ้าหัวไม่ขีดก็จริงครับแต่ความร้อนมันมากอยู่ดีครับมันก็จะทำให้ขนมครกเราไม่ได้เหมือนกันครับนะอยากให้ขนมครกออกมาดีออกมาสวยงามครับคือหนึ่งต้องใช้ไฟอ่อนถ้าหัวไม่ขีดและสองใช้ไฟแค่วงนอกวงเดียวครับนะครับขนมครกของเราก็จะออกมาดีครับถ้าไฟอ่อนนะครับเพื่อนนะลองสังเกตไฟดูนะครับ